พญาปุริสาทเป็นหนึ่งในผู้อารักขา รักษาคุ้มครอง พระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุเจดีย์ เป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์ เป็นที่เกรงกลัวแก่ปีศาจและคนพาลทั้งหลาย ตำนานของพญาปุริสาทนั้น กล่าวไว้ว่า พญาปุริสาทนั้นเป็นหนึ่งในสี่อินทกะของท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจและยักษ์ทั้งปวง พญาปุริสาทนั้นท่านมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย ดูแลพฤติกรรมของบริวารต่างๆ พญาปุริสาทจะกินผีปีศาจที่ชั่วร้ายที่ไม่อยู่ในคำสั่งบังคับบัญชาเป็นอาหาร ดังนั้นพวกภูตผีปีศาจจะเกรงกลัวพญาปุริสาทมาก เฉกเช่นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณ พญาปุริสาทท่านจึงมีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เป็นเทพประทานพร ร่ำรวย ผู้ใดได้บูชาจะมีความเจริญในลาภยศ เชื่อกันว่าผู้บูชาพญาปุริสาทจักบังเกิดตบะเดชมหาอำนาจ เป็นที่ยำเกรงแก่เหล่าภูตผีดวงวิญญาณปีศาจทั้งหลาย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ แก้ป้องกันอาถรรพ์ฝันร้าย รางร้ายต่างๆนานาประการ ทั้งยังเชื่อว่าพญาปุริสาทช่วยบันดาลให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกทิวาราตรี มั่งมีทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของสมบัติ พิพัฒน์มงคล จำเริญด้วยอานุภาพคุณแห่งพระรัตนตรัย และองค์พญาปุริสาทเป็นยิ่งนักแล การบูชาพญาปุริสาทจะให้คุณเกี่ยวกับการบันดาลทรัพย์ เพราะท่านถือกุญแจของขุมทรัพย์ และสามารถแก้ของถอนของ แก้เสนียดจันไร แก้อาถรรพ์ได้ วิธีการบูชาพญาปุริสาท ข้อมูลจากอาจารย์โอเล่ บูชาด้วยน้ำสะอาด1แก้ว และสวดมนต์คาถาชินบัญชร ซึ่งเป็นบทที่ท่านชอบมาก และคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร หรือบทสวดชัยมงคลคาถา และช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ เราก็นำภาพนะคะ บรรยากาศในการไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนะคะ มาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ